สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ที่เกษตรสมบูรณ์นะครับผม นี่นะครับผม นะครับ ก็ฝนยังรินๆอยู่นะครับผม แต่ก็อีกสักนิดนึงก็น่าจะหยุดแล้วนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับมาให้กำลังใจกันเยอะนะครับ ตอนนี้สีแสงแรก เสียงแรกก็กำลังจะมาแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลย ตอนนี้นะครับผมเครื่องเสียงก็พร้อมนะครับผม อีกสักหน่อยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับผม ตอนนี้กำลังเช็คความพร้อมนะครับ จอ LED ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อีกไม่เกินรอนะครับผม แล้วก็ทุกคนก็มารอแล้วนะครับผม นี่นะครับ เข้ามาในงานแล้วนะครับผม อันนี้ขายบัตรขายตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่ยังไม่ซื้อก็รีบซื้อนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับผม เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ FC ก็มาจากทางไกลนะครับผม นะครับ มารอกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม อีกสักหน่อยนะครับ ก็จะได้ทำการ check sound นะครับ แล้วก็ทำการแสดงนะครับผม นี่ โอ้ มีมาลัยมาด้วยนะครับผม ปาด ปาด แม่ครับ สวัสดีครับ แม่เอามาให้ผู้ใดเนาะนี่ FC ผู้ใด เอาให้ใครนะ อ๋อ บอสครับผม แม่มาจากทางไหนครับ บ้านแฮด บ้านแท่น อ๋อ ไกลบ่ บ่ไกลปานใดเนาะ บ่ไกลเกินใจเนาะแม่เนาะ <laughs> ครับผม <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับผม นี่นะครับผม มารอแล้วนะครับผม ทีมงานนะครับ แม่ๆ นะครับผม มารอแล้วนะครับ จองด้านหน้าเวทีเลยนะครับผม <laughs> เขินกล้องครับแม่ เขินกล้อง <laughs> นะครับ ม่วนนะครับ ม่วนนะครับผม นี่ครับผม อาจารย์มอสนะครับผม โอ้ หวัดดีลูกสะใภ้ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ้ย นะครับผม ตาฮัก <laughs> โอเคครับผม ก็กำลังเตรียมตัวนะครับผม นี่ครับ เสียงกลางอเมเจอร์นะครับผม เสียงเบสเป็นชอช้างนะครับผม นะครับ พี่ๆ ทีมงานก็กำลังเช็คระบบไฟนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับผม นี่นะครับ อีกสักนิดสักหน่อยนะครับผม ก็ได้ทำการ check sound นะครับ นี่ ไฟนะครับผม ก็ตอนหัวค่ำมันรินๆ มาหน่อยนะครับ แต่ก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แห้งสนิทนะครับ พร้อมทำการแสดงเรียบร้อยนะครับผม เสี่ยนนท์จัดเต็มนะครับผม นี่นะครับ ไฟแสงสีนะครับผม เปิดอลังการนะครับพี่น้องนะครับ เซ็ตทันเรียบร้อยเวลานะครับผม เหลือนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม นักดนตรีก็มาพร้อมแล้วนะครับผม วันนี้จะได้ดูนางยักษ์ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอท่าชม ท่าเบิ้งนะครับ เดี๋ยวรอท่าเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม มีทั้งน้องหมิว น้องก้อย ชาลินีนะครับผม แล้วก็อื่นๆ นะครับผม พี่น้อง พร้อม พร้อมทำการแสดงนะครับ FC ก็มารอเรียบร้อยนะครับผม
ผมบอกเพิ่นแล้ว บอกว่าเขาบอกอีหยังก็เออ ไม่ต้องเขาโดด ไม่ต้องไปครับ
พร้อมครับ เสี่ยนนท์สั่งลุย
สวัสดีครับ
อีกนิดนึงก็ได้ทำการแสดงแล้วเนาะ
ครับ อีกประมาณเกือบชั่วโมง
ครับ
ก็กำลังเอาอะไรมา
นั่นครับผม
ครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยหลังจากฝนตก
นิดนึงเนาะ
ไฟลงกาว
แต่ว่า
ไม่นิดนะครับ ใหญ่เลย
<laughs>
แต่ว่าก็
ก็สู้ๆ นะครับ
เราก็จะทำการแสดงทันเหมือนเดิม
แน่นอนครับ แน่นอน เดี๋ยว นี่ ตอนนี้กำลังเช็คความเรียบร้อยนะครับ เปิดไฟแสงสี
อลิส
ฝนนิดหน่อย ฝนนิดหน่อยนะครับผม ก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับ ให้กำลังใจเสี่ยนนท์นะครับผม ออกซิเดนนะครับ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดเนาะ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ ช่วย เขาก็ให้เสี่ยนนท์ผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เช็คซาวด์แล้วก็ทำการแสดงนะครับผม นี่ ปาดนะครับ ระบบเสียงกลางเรียบร้อยเลยครับ ก็พื้นที่ก็แห้งแล้วเรียบร้อยนะครับผม เป็นปูนเนาะ มันก็จะซึมลงไปเรื่อยๆ นะครับ ก็จะมีให้พี่น้องนะครับ ได้นั่งแน่นอนนะครับผม ก็จะมีบางส่วนที่ยังแฉะอยู่ แต่คิดว่าไม่นานนี้นะก็จะได้เรียบร้อยนะครับผม ก็นะครับ พี่น้องก็รีบเข้ามาชมนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆ นะครับ เกษตรสมบูรณ์นะครับ หมอลำวงใหม่ คนเก่าบริหารนะครับผม โดยบริหารโดยบอสโจ เฮียหน่อยนะครับผม อีกสักหน่อยหนึ่งก็จะได้เริ่มทำการแสดง ก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจนะครับ ให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ งานแรกแฮงหมานนะพี่น้องนะครับผม สุดยอดนะครับ สุดยอด ผมมันตื่นเต้นนะครับ ระบบไฟแสงสีขนาดนี้นะครับ นั่น วันนี้นะครับ ใครแต่งนางยักษ์นะครับ เข้าชมฟรีนะครับ พี่น้องครับ ใครกล้าแต่งนางยักษ์เข้ามา จัดมาเลยนะครับ มาดูนางยักษ์กันนะครับ วันนี้พระอภัยมณีนะครับผม นะครับ นางยักษ์ตอนนี้เป็นกระแสเลยนะครับ เดี๋ยวรอถาเบิ้งนะครับ นางยักษ์นะครับ เนาะ หมิวรัชดาพรนะครับผม ลำเพลินโชว์นะครับผม ตอนนี้ก็หลายๆ ท่านนะครับ ก็กำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่นะครับผม อยู่ข้างหลังเนาะ ก็ให้ศิลปินนะครับ แต่งหน้าแต่งตัวนะครับ เตรียมทำการแสดงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ชมตอนแสดงด้วยนะ สักนิดสักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นะครับ เพื่อเป็นให้นะครับ ทีมงานนะครับผม โอ้ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอพี่น้องแน่เด้อครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะครับผม ตื่นเต้นด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่หน้างานจริงนะครับผม นะครับ ก็ฝากนะครับ FC แม่ๆ พ่อๆ นะครับ ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาได้ หรือว่าใครอยู่ไกลก็รอรับชมคลิปได้นะครับผม วันนี้อาจจะลงตลกให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปเปิดวง แล้วก็ของตอนนางยักษ์ ตัวหลงก้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ของเวทีนะครับผม ก็ 100% นะครับ เหลืออีกนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม เกิดอาการอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็ทุกคนก็พร้อมที่จะทำการแสดงนะครับ ให้ตรงเวลานะครับ ตามที่เจ้าภาพนะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมก็คือระยะไกลนะครับผม นานพี่น้องนะครับ อลังการเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ามีเสาไฟตรงนี้ <laughs> ตรงกลางนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่บังการโชว์แน่นอนนะครับผม ครับพี่น้อง โอ้ย เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับ พี่น้องนะครับผม เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ นะครับผม ฝนทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ใกล้จะได้เวลาเล่นแล้วนะครับผม อีกนิดหนึ่งนะครับผม ฝนหยุดเงียบหายหมดแล้วนะครับ ฝนไม่มีตกแล้วนะครับ ก็พี่น้องนะครับ ท่านใดนะครับอยู่ใกล้ๆ ก็มาเด้อ มาเจอกันมาพ้อกันนะครับผม นะครับ อันนี้ระบบมิกซ์ของเรานะครับ รออีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะทำการแสดงนะครับ ทั้งมิกซ์ทั้งไฟนะครับผม นี่อาจารย์ก็พร้อมนะครับผม อีกสักหน่อยจะได้ชม เช็คซาวด์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อ๋อ ก็ทุกกำลังเข้ามากันเรื่อยๆ นะครับผม ตัวนู้น ทางนะครับผม พี่น้องก็กำลังจะเข้ามา โอ้ เสียงดังดีแท้นะครับ เครื่องเล่นนะครับ อยู่ใกล้ๆ <laughs> ม่วนนะครับ ม่วนไปหน้านะครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ